这个没

สวยมากสปอยหน่อยสปอยหน่อยมีมัเ้มไม้ามันเดอัืวัเ่นขแบ่งคนข้างหลังแบนข้างหลังต่อูกแบ่งคนข้างหลังต้องูกับยาละมังอค่ะ กาลยรออองน้ำตามันมีจริงจใช่ไหมจริงใช่่ะมนใใช่ใเคียครับคนึงได้ไหมล่ะสได้นึงอนได้เปล่าเราได้ยโดเรมีมีมีไหมแต่คนเดียวก็ยังเ้นได้เลยคนเดียวคนเดียวคนเดียวไม่ได้แล้วเอ็ก็เต้นได้นะ i <laughs>

ที่กันรสเดินมาครึ่งทางแม่บอกใช่ไหมไอ้แไปมาแล้วก็เฉียบแล้วได้รอเฉียบแม่ก็ไม่เสียดแต่วันนี้รอได้รอได้รอได้เอเลยทั้งชีวิตรอได้ที่มันสี วิดีโอนี้นะคะไม่ใช่วิดีโอแม่ต่อไปนะคะเสยงเจตเตอร์เข้าไปแล้วชอบสีเขียวหรอเขียวสีอะไรชมพู บางเย็น oh oh mm ่นไม่เอาไม่ไม oh right. mm ่เ hmm. ต well. uh. right uh ้นเลยตั External ้งใจมากสุดสดน้องแม็กในรู okay. uh ่กับน้องแม็กที่นั่งระบายสีอยูว่นไหนน่ารักกันอะ น้องแม่ที่อยู่ในรูปกับน้องแม็ที่นั่งระบายสียูอัไหนน่ารักกว่ากันน่ารักันนั้นน้แมรักมรักจริงภูมิใจมอยากให้ทุนไมา้กลับงนอไจอไปแล้วอืกใจอดิไม่ให้คนอื่นเลยหรอลับบ้านอย่างเดียวเลยอยากได้หรอคอยากได้ ไมอไมในทเยหอ่ไเดียวอ้ยอยากให้อะไรก็ให้มาเลยกซื้อยาซแล้วปะังมีตีนีม่ซื้อยาง เล็กสุดละครับ no. ม <c oughs> oh, ันนองใมานนองแล้วแม็กซื้อบ้านตัวเองหรือยังจริงหรือเปล่าโอ้ดีมาก

ดอกทานตะวัน <Allah> ส <ot ayud iter> <full> ีอะไรดีครับ น้องข้างหลังอยากรู้จักตกคนใหม่หน่อแล้วเฮ้ยหล่อไหมลูกหล่อไหม้หล่อมากไหมหล่อมากไหมมาเอาตังลูกมาตังค์ใครยับน้อยหนาเลยอะเปนสร์เหรอ อยากโทรมาหลอดพี่ไหมลูกทำไงอ่ะให้ทำยังไงอ่ะให้ทำยังไงแม่เออไม่ใช่ฟิลเตอร์หรอ

แม็กทักทายข้างหลังไหยคะมีแฟนขับเด็กแม็กทักทายข้างหลังไหยคะมีแฟนขับเด็กเ <c> อฟซีเฮ้ยน้องเขินอยู่นะแล้วดูเลี้ยงสิไม่ละไม้สีผมเหรอสีสวยสวยมากผมสีอะไรสีแดงเหรอแซบแซ่บยังจาัจาจ้าเลยหล่อสุด คุณนี่ใครว่าไปเจอกันด้วยเราแม็กบอกคนที่บอกคนที่ยังไม่ไปหน่อยแล้วแม็กเชิญชวนคนที่ยังไม่ไปพรุ่งนี้หน่อยแล้วไม่ฟังขนาดนี้ขนาดนี้น ไ่มงจบได้หอเาเอไม่ปบ่ายกี่โมงบ่ายกี่โมงจบ่ายกี่โมง่ใช่ก็ยินใช่ใช้ชอนจ้า ตรงไหนนะเม่โซงไหนโซงไหนจากทางไหนไปไหนก่อนจากทา่ไหนไปไหนคะไปไหนคะไปถ้าบมกนี่นั่รกันก็ได้ ดนิพไม่ค่ะระบายยังไม่ให้ <c oughs> ไม่ให้ <c oughs> โดนช็อตแล้วค่ะ

อนุญาตอ่นนี้หรอต้องททุยร้านนเไปเลยเสุี่สอด้วยเก่งด้วยโอ้ยไอ้ตุ้มเ้ามืนกเธอเองศิลปะ เถ่อเหรอเถื่อเหรอยืนทำไมอ่ะ โอย่ร้อนหรือเปล่าถ้าร้อนก็พัดเองไม่ร้อนร้อนถ้าร้อนไหพัดเองร้อนไหมพัดเองมเหาเน่พัดเอง

สามเก่งมั้ยที่แม่คือไม่แก่ที่แม่ก็ต้องถักข้างหลังข้างหลังไม่แก่หรอกอายุเท่าไหร่สิบสองแล้วครับสิบเอ็ดนี่เจ็บแล้วพี่เลย สิปีที่แล้วนจีนตอนเาตาเราอยากแค้เด็กนะดูดูอ้ยแม่ท้ง่พี่แม่่ี่เล่นอะไกันะร อย่าไปยุ่งอบเขาเยือนหน้าโหรอดูหน้าเหรอเดือนหน้าได้หรอ

ไม่ได้แต่ว่าน้องต้องาดหเอาส้วแบบระบาย,ายลูกแต่เหมือนนี่เลยแต่เหมืนนี่เลยอ่ะ เร็วแค่หนพรุ่นี้เ็เลยเก้าเกนเปิดใจเวเร็วแไหน่งนี้เร็่นใกล้ะอปตูเเนเนใจมาใกล้ๆเดี๋ยวเรานายให้เก็นเกินเาใกล้ๆเกใเกิใเใเ จะมาได้เลยค่ะได้ไม่เอาไม่เอาชีสแบบนี้อในในย่ามาใช่ใช่ทำไนไี้ไม่เห็นเลยทำไนี้ไม่เห็นเลยขอชีนเลยขอชีสรอบแรกเลยแม่แม่จะแม่แม่เธอเ้าหลังจะข้างไป อันกับย่ารวมด้วยนะรอนะให้ให้แม่มาให้แสงได้ปะขอหายเองเออรอเลยนะแม่แม่ครับยิ้มให้แ่นะครับอยากได้หัวมาชอ้พี่มากสวยนะเน่เน่ปากคีบไม่เน้นรีบเลยโอ้ยแย่ะ แฟนเลยไม่ยอมค่ะขอไปเลยแม่แม่ครับโฟรแฟนหน่อยเกตให้โฟรแฟนหน่อยถ่ายรูปให้โฟรแฟนหน่อยมันต้องอย่างนั้นครับเอาน้ำลงหน่อยแบบปลุกปิ๊กไป ตายแล้วเนี่ยโอ๊ยตายยจะโอ๊สั่นแม่ไปกินให้หนูด้วยเมื่อกี้ได้เดี๋ยวตังเสร็จแม่แม่ยังไม่จูดใจเลยขออีกทีได้ปะขอพวกแฟนอีกทีได้ปะคะขอพวกแฟนอีกทีได้ปะ โอ้โหข้างหลังเก็บไ่ครบค่าเก็บไ่ครบค่าข้างหลังเปนไเป็นได้คะนไรปะมเป็นไรไม่เป็น่เป็นไ่เอาบเป็นเ็เไม่ร โอมนักแคนดิเดตเอา <coughs>

โอ้ยยักคิวแล้วยักใส่แ้ไหมเนี่ยโอ้ยอยากวเร็วเอาเราเร็วดูเนี่ยกล้องอยู่แล้วเร็วไม่กล้าเอาไงจ้าไม่ได้เสร็ฟีดีเอรนดีเตรีบ แต่คุณพกบกับแม่หอยาได้เดไม่กัม่ได้บเชิบมได้ได้่นกันไมได้เกิอะไกิดออ้า

แกเราก็ออยู่ไปที่สามสิงนียแก่กว่าเป็นอไรของเอย่าเล่นอย่าเรื่องอย่าอยู่อย่างนี้กเจ๊งโอ๊ยหล่อมากสอบไม่ถูกเลยรอ้ว่าแฟนแก่กว่ารู้ว่าแฟนแก่กว่าจะหาได้จากไหน ่อได้ไหมกยโอนูง้ทุกวันนี้องก็รูเต่ว่าสลัจากน้อีกประมาณไม่ี่วันก็จะได้เห็นโอ้โหเตรียมมองตาใช่ไหมโอ้โห ดีแทสกสซอดดีสทสกิสซอดดีแทสกิสอด Have my music a ส z y j แบบบุ๊ค้ธ่เป็นเกินไปปสองเก่งมากยกเองด้วย

แม่ขยับหน่อยได้ไหมครับแสนโตน้องแม่หวางมาลยน้องแม่ขยับหน้าหนยครับโอยน้องแม่เฮ้ย่ไหนมัน,น,นแล้วอะกแล้วี่น่แม่เรียกค่ะแม่แม่ ก่อนเกิดแล้วว่าบอกลังมามีเหไได้ไหมอ๋อใช่แม็ก็บอกทุกครั้งนะแม่ไม่อยากจะบอกครัองหนึ่งแม็รล้งทุกโตะมากนะอวมมีแมอ่ยอันีหรอในเจนี้แล้วก็พนี้ด้วยมมีคนไม่ไปแม็กมีคนไม่ไปแม็มีคนไม่ไปนี่ไหน อยู่ในหัวใจแล้วนะคนไหนนะในชีวิตแล้วนะแม่คนเดียวได้ไงพี่แม่เนี่ยคนวเพี่แม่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 พี่แมพี่แม่พี่แมพี่แม่พี่แม่พี่แม่พีพี่มาม่แม่ี่แม่ี่แม่ี่พี่ม แม่ผมแม่ผมเมนพี่ผมเมนพี่นัทโโกาปัทนิดไงอืมเต้นมากขอบคุณี่เ่อนมากอยไปด้ยเลยนเรมากเรา่มากๆเลยใครตืก็ตอบอยู่นี้จะนส้่คนะแม่บ้านมีอะ้างนะเราฟงัมากบาย